สวัสดีครับสำหรับในตอนนี้ผมก็จะมาแนะนำเครื่องดื่มกัญชานะครับรายละเอียดเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกัน ในมือของผมนี้เป็นฮันนี่เลมอนครับน้ำผึ้งผสมมะนาว มาใน แบรนด์ของเด็กสมบูรณ์นะครับ ในชื่อ เด็ก 420 นะครับ DEK 420 เวลาเรา ค้นหาสินค้าในแอปพลิเคชันเพื่อสั่งซื้อนะครับ มีหลายรสชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ชิมกัน ในวันที่ผมรีวิวนี้ก็ เอาขวดรสน้ำผึ้งผสมมะนาวมานะครับ ขวดที่ผมถืออยู่นี้เป็นขวดแก้วนะครับ ขนาด 250 ml ครับ นี่ขวดประมาณนี้เลยสำหรับสรรพคุณนั้นเดี๋ยวไปอ่านแป๊บหนึ่ง คุณสมบัติ คร่าวๆนะครับ คือเครื่องดื่มชนิดนี้ก็เป็น เครื่องดื่มกัญชา ไม่ผสมน้ำตาลนะครับ สดชื่นแบบง่ายๆเลยไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับ อย่างในรสชาติที่ผมดื่มอยู่นี้ก็ แต่งสีกลิ่นรสเข้าไปหน่อยเป็นรสน้ำผึ้งผสมมะนาวก็อร่อยดีครับ และก็ยังช่วยบรรเทาอาการปวด คลายความเครียดความเหนื่อยล้านะครับ ที่จริงก็วางอยู่ที่มินิมาร์ททั่วประเทศนั่นแหละครับ สามารถหาซื้อกันได้ง่ายๆ ลองมองหาดูครับ ใกล้บ้านเราเลย คือคุณสมบัติที่ผม อ่านให้ฟังก็คืออ่านมาจากหน้าเว็บของเด็กสมบูรณ์เลยนะครับ มีคุณสมบัติช่วย ต้าน อนุมูลอิสระแล้วก็แก้อักเสบด้วยครับ ช่วยผ่อนคลายช่วยในการนอนหลับ พอดีในช่วงนี้ผมทำงานอยู่ในออฟฟิศมากนะครับ ก็เลยลองดื่มดูบ๊ายบายไปแล้ว